อ่ะทีนี้ไปแรงงานแรกแต่ว่าที่พี่เบ้าได้พูดถึง
ครับบรรยากาศวันสุดท้ายของงานส่งเสริมการท่องเที่ยวเปิดเมืองชัยยานะครับมุนไกลงานอาณาจักรศรีวิชัยของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อไรแต่ว่านี่ก็คึกคักนะครับนะมี
นะคะ
NBT เซากับเรานี่ไปร่วมกิจกรรมกันด้วยโดยวันสุดท้ายนะครับของงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและเปิดเมืองชัยยามุนไกลงานอาณาจักรศรีวิชัยจะขึ้นระหว่าง ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมที่บริเวณ สนามหน้าวัดพระบรมธาตุชัยยาราชวรวิหารนะครับอบจสุราษฎร์ธานีร่วมภาคีเครือข่ายจัดขึ้นนะครับเพื่อแพร่ประวัติศาสตร์อาณาจักรศรีวิชัยส่งเสริมการท่องเที่ยวเกิดตุนเศรษฐกิจสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นมีการจัดบูธอาหารของขึ้นชื่อของชัยยาเลือกชิมเลือกซื้อกันน้องยิ่งอ้อมแต่คืนนะ
อืมนั่นแหละ
นะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นอีกมากมายนะครับ
แล้วก็แรกแต่วานี้นะคะทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือว่า NBT South ของเราเนี่ยแหละค่ะได้จัดงาน NBT สั้นจรพบเครือข่ายเพื่อว่าไปสร้างการมีส่วนรวมของภาคประชาชนแล้วก็สื่อโทรทัศน์ในพื้นที่นี่แหละค่ะนำโดยพ่ออผลช่วยขิดบัวของเรานะคะนางทัศนียาพรดวงแก้วค่ะผู้อำนวยการสถานีพร้อมด้วยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคใต้รวมไปถึงมีข้าราชการเจ้าหน้าที่และเครือข่ายค่ะก็ได้รวมกันลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เดี๋ยวเราฟังเสียงของพ่ออทัศนียาพรดวงแก้วค่ะ
ครับ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทางกรมประชาสัมพันธ์ของเราอยากจะให้โทรทัศน์ที่อยู่ในพื้นที่ได้มาพบปะกับพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะมาเปิดตัวหลังจากที่เราได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ให้เป็นทีวีภูมิภาคในส่วนของภาคใต้ NBT สุราษฎร์วันนี้นะคะเราก็มากันที่อำเภอไชยาทุกคนให้ความร่วมมือกับเราดีมากอย่างน้อยค่ะเรามาเปิดตัวว่าโทรทัศน์เมื่อก่อนคุณรู้จักเราในนามช่อง สิบเอ็ด แต่ตอนนี้คุณรู้จักเราในนาม NBT ภาคใต้เพิ่มมากขึ้น
นะครับในขณะที่ประชาชนชาวชัยยาที่รับชมรายการของจอร์เวส NBT เท่าของเราบอกว่าเป็นช่องทางที่ใช้ภาษาถิ่นก็ใจหายนำเสนอในสิ่งที่เป็นประโยชน์โดยเฉพาะการเข้าถึงชุมชนได้เป็นอย่างดีเราไปฟังเสียงแฟนๆรายการของเราครับน้องยิ่งออม
ค่ะ
อ๋อช่วยเหลือชุมชนได้เยอะมากเลยครับเช่นยกตัวอย่างสินค้าโอท็อปอะไรพวกเนี้ย ก็สินค้าชุมชนอะไรเนี่ยพัฒนาได้ครับโรงเรียนก็เคยออกมาหลายรายการเช่นข้าวไร่โรงเรียนก็ออกไปแล้วครับ
ก็เป็นช่องที่แบบ เข้าถึงชุมชนดีนะแล้วก็แบบ ได้มีสาระต่างๆในเรื่องของด้านการเกษตรด้านอะไรนี่คือบ้านบ้านเราอะนะก็ทำอะไรดีอะไรไอ้นั่นนะคะคือบางทีก็ได้เอามาปรับใช้
มีประโยชน์ในด้านต่างๆของการท่องเที่ยวของชุมชนเลยค่ะได้ดีมากอันนี้ก็ชื่นชมของเราการชงนี่มากค่ะเพราะว่าพวกเด็กๆก็ชอบค่ะ
นะครับก็ขอบคุณมากเลยนะครับน้องยิ่งออม
นั่นแหละค่ะ
ไปสัมผัสมาได้แต่ว่าหลายคนก็เข้ามาทักมาทายมาพูดคุยกันนะ
อืมอืม
รายการไล่ไล่รายการนะครับของ NBT เศร้ากับเรานะครับตั้งแต่ เช้าถึงค่ำ
นั่นแหละค่ะได้เห็นได้ฟังได้แต่เดียวก็ชื่นใจนะคะพี่บอกเกรียงนะ
ครับ